สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราก็มาพูดถึงนะคะดาราหนุ่มคุณอ๋าวรุ่ยเผิงกันหน่อยค่ะเขานั้นนะคะก็เป็นศิลปินชายอีกคนหนึ่งซึ่งเข้าสู่วงการค่อนข้างช้านั่นเองค่ะก็เข้ามาก็อายุแบบเกือบจะ30แล้วเนาะเข้ามาแบบ28 29อะไรเงี้ย27 28 29นะคะก็ถือได้ว่าเยอะอ่ะเข้ามาช้านิดนึงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็มุ่งมั่นมากเลยนะคะแล้วก็เป็นดาราอีกท่านหนึ่งซึ่งพวกเราก็ควรจะแบบให้การสนับสนุนคุณอ๋าวรุ่ยเผิงเป็นอย่างดีเลยเพราะเขานั้นสู้มากจริงๆนะคะคือปกติแล้วเนี่ยในวงการบันเทิงก็จะมีคนที่มีแบบ background อยู่หลายๆอย่างที่เข้ามาบางคนก็มีฐานทรัพยากรแน่นอยู่แล้วนะคะครอบครัวมั่นคงใหญ่โตมีธุรกิจในวงการบันเทิงก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะบางท่านก็เป็นผู้ที่แบบเสี่ยงโชครู้ว่าตัวเองมี passion ก็เข้ามาในลักษณะของการแบบประกวดโน่นนี่นั่นนะคะซึ่งอาจจะเป็นเด็กต่างจังหวัดเป็นคนต่างจังหวัดเข้ามาส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเป็นคนที่หล่อจริงๆแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้นที่จะเข้าแต่ว่าไม่มีความรู้ในวงการนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญครอบครัวก็ไม่ได้สนับสนุนด้วยแล้วก็เป็นครอบครัวที่แบบไม่ได้มีฐานะนะคะซึ่งกลุ่มนี้ก็จะยากนิดหนึ่งในการเข้าสู่วงการบันเทิงแต่ว่านะคะกลุ่มนี้แหละที่เป็นกลุ่มที่คุณอ๋าวรุ่ยเผิงของพวกเราอยู่นั่นเองนะคะก็ในปีนี้ก็คุณอ๋าวรุ่ยเผิงของพวกเราอายุ 29 ปีแล้วแต่ก็ถือว่าเขานั้นมีที่ยืนแล้วนะคะเขาก็ได้ร่วมงานในโปรเจกต์ดีๆมาหลายเรื่องแล้วเช่นเดียวกันแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่แบบตอนเข้ามาในวงการใหม่ๆเนาะเขาก็โดนในเรื่องของการถูก ใช้คำว่าเหยียบย่ำก็จะเกินไปใช้คำว่าถูกแบบดูถูกค่อนข้างจะหยามเขาเพราะว่าเขาเป็นโอ้ยจะใช้คำว่าอะไรดีนี่มันปี 2025 แต่มันก็ยังมีคำว่าชั้นสูงชั้นต่ำอยู่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะวงการบันเทิงมันก็ยังคงใช้คำนี้อยู่เหมือนกันเนาะแอดวานก็ไม่อยากจะใช้คำอะไรที่มันจะแรงแต่ว่าความรู้สึกเนาะจากที่อ่านประวัติอะไรของคุณอ๋าวรุ่ยเผิงก็จะรู้สึกว่าเขาสู้มากๆเลยนะคะจุดเริ่มต้นของเขาในการที่จะแบบพัฒนาตัวเองแล้วก็แบบทุกอย่างก็เนี้ยแหละก็มาจากคำเขาเรียกว่าคำที่โดนเหยียบย่ำแล้วก็คำที่ดูหยามๆเขามาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าสภาพแวดล้อมของเขาเนี่ยคือเขามาจากแบบครอบครัวธรรมดามากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่เขาก็เตือนเขามาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะว่าบอกว่าห้ามสร้างปัญหานะเพราะว่าครอบครัวไม่มีเงินนะคะเพราะฉะนั้นห้ามสร้างปัญหาใดๆเด็ดขาดมาจากแบบครอบครัวธรรมดามากๆเลยนะคะในเมืองฉงชิ่งนั่นเองค่ะแล้วก็เขาเป็นผู้ชายที่มีเอกลักษณ์นั่นเองนะเขามี passion ในการที่อยากจะเข้ามาในวงการแต่เขานั้นนะคะบอกเลยว่าเขาไม่รู้จักกฎเกณฑ์ในวงการบันเทิงเลยค่ะเพื่อนๆเขานะคะได้ผ่านการที่แบบว่าคือเป็นคนที่ เข้าหางานทำทุกหนทุกแห่งเลยนะคะ แล้วเขาก็เคยทำงานหนักด้วยนะคะ เพื่อจะเลี้ยงชีพแบบทำเขาเรียกว่าอาชีพแบบกรรมกรอะไรเงี้ยก็เคยทำมาแป๊บๆหนึ่งนั่นเอง โอ้โห ดูรูปร่างเขาก่อนเพื่อนๆบางๆ แต่ว่ากล้ามแน่นๆมากเลยนะคะ แล้วก็ปกติแล้วเขาแบบนิสัยส่วนตัวคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว แล้วก็ไม่ค่อยกล้าจะแสดงออกสักเท่าไหร่ ดังนั้นประสบการณ์ทำงานของเขานะคะ ก็เลยในวงการบันเทิงที่คนแบบไปดึงเขาเข้ามาเนี่ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอะ จะต้องพัฒนาเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ในจุดที่เขาเข้ามาในเมืองใหญ่เนาะ ตอนนั้นก็เหมือนกับต้องเอาตัวรอดในเมืองใหญ่ๆให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเรียกรถออนไลน์ก็เคยทำมาแล้ว พนักงานเสิร์ฟร้านฮอตพอตนะคะ แล้วก็พนักงานแจกใบปลิวในห้างสรรพสินค้าก็เนี่ยแหละก็ทำมาทุกอย่างนะคะ แต่ว่าณจุดนี้คือการที่ได้เป็นเนี่ยพนักงานที่เข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่แล้วก็กลายเป็นโอกาสทองให้กับคุณอ๋าวรุ่ยเผิงของพวกเราในภายหลังนะคะ จุดเปลี่ยนนะคะของโชคชะตาเกิดขึ้นในตอนที่อ๋าวรุ่ยเผิงนั้นทำงานอยู่ในฮอตพอตค่ะเพื่อนๆซึ่งภาพลักษณ์ของเขาดูดีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะคะ ก็ดึงดูดนะคะสื่อ ที่ไปทานอาหารที่ฮอตพอตนั้นแล้วก็ถ่ายภาพเขานั่นเองนะคะ แล้วก็บังเอิญค่ะ ก็แน่นอนขึ้นกล้องอีกนะคะ ก็เลยได้รับการชักชวนเข้าสู่วงการบันเทิงนั่นเองค่ะ ทีนี้ในตอนที่เข้ามานั้นเขาก็มาแบบเฮ้ยอะไรอ่ะไม่รู้เลยนะคะ กฎเกณฑ์ของวงการนี้เป็นอย่างไร เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ในอายุที่ค่อนข้างจะ เยอะแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือแหมจะพูดว่า20 เกิน 27 ขึ้นมาแล้วมันเยอะมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมไม่เป็นไร ก็เป็นว่าเขาเป็นน้องใหม่แล้วกันแล้วทีนี้ด้วยภาพลักษณ์ที่แบบเขาขึ้นกล้องด้วย แล้วก็อะไรต่อมีอะไรที่ดูดีไปหมดเป็น นักแสดงที่ควรจะได้รับการเขาเรียกว่าสนับสนุนนั่นเองนะคะ ก็ทางด้านผู้ชักชวนเขาเข้ามาก็เอาเขาไปฝึกฝนนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงแรกเนี่ยเขาก็เป็นผู้ที่เหมือนจะไม่เข้าพวกนะคะ เพราะว่าเขาชอบเก็บตัวนั่นเอง แต่ว่าสิ่งนี้ก็ไม่ทำให้เขาท้อถอยนะคะ แล้วก็กลับมีแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เขาก็ฝึกซ้อมตัวเองอย่างหนักจากที่เคยเก็บตัวขี้อาย เขาก็พยายามที่จะแบบแสดงออกหน้ากระจกอะไรของเขามากมายไปหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็ได้มีโอกาสนะคะเข้ามาร่วมงานกับรุ่นพี่ในเรื่องไอ้นั่นนะคะเพื่อนๆดรุณนะเพื่อนๆจำเรื่องดรุณได้ไหมคะมาเป็นน้องเล็กของกลุ่มในตอนนั้นมาจนถึงบทของฟั่นเย่คือด้วยความที่คือยังไงดีล่ะ เขาก็ได้รับการสนับสนุนเนาะจากผู้ที่ชักนำเข้าสู่วงการเป็นอย่างดีนะคะ ก็อย่างบอกที่บอกนั่นแหละมันก็ต้องมีไกด์มีพี่เลี้ยงมีอะไรทั้งหลายนะคะ ซึ่งต่อมาได้มีโอกาสแสดงคู่กับคุณไปลู่ด้วย ก็ยิ่งทำให้อ๋าวรุ่ยเผิงนั้นมีความเขาเรียกว่าอะไรได้ท้าทายตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งการได้ร่วมงานกับนักแสดงที่เขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพหลายๆคนมาก็ทำให้เขาต้องใช้ ความพยายามแล้วก็หยาดเหงื่อนะคะเพื่อสร้างตัวละครที่มีชีวิตชีวาแล้วก็ต่อบทให้มันอยู่ในระดับเดียวกันกับดาราที่เขาร่วมแสดงในเรื่องด้วยซึ่งจริงแล้วก็ยังมีดาราจริงๆแล้วยังมีซีรีส์โปรเจกต์แบบเล็กๆที่เขาเคยเล่นมาเนาะแต่ก็เป็นพระเอกเช่นเดียวกันเนาะก็เล่นมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้มีโอกาสเล่นซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าอ๋าวรุ่ยเผิงก็สู้มาเต็มที่เช่นเดียวกันแล้วก็แน่นอนนะคะการประสบความสำเร็จของเขาจนถึงวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นจุดสูงสุดแต่ว่าก็ถือได้ว่าเขาทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะจากคนที่แบบไม่มีพื้นฐานใดๆเลยนะคะแล้วก็แน่นอนไม่มี backup ดีๆอะไรก็ตามอันนี้ก็คือโดดเด่นด้วยตัวของเขาเลยทำให้มีแบบสื่อหรือว่าแมวมองเนี่ยไปชักนำให้เขาเข้ามาในวงการบันเทิงนั่นเองนะคะทักษะการแสดงของเขานะคะได้รับการชื่นชมว่าเฉียบคมมากๆจากเรื่องที่เขารับบทเป็นฟ่านเย่แล้วก็มูมูที่น่ารักนะคะของไปลู่ในเรื่องไอไรมูนไอแฟรนชิงนั่นแหละค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าโด่งดังมากๆนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ยังสามารถจะก้าวขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆนะคะก้าวไปได้อีกจนกระทั่งอาจจะถึงจุดสูงสุดในอาชีพการแสดงของเขาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ามันก็อยู่ที่บทด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าในตอนที่แสดงคู่กับคุณไปลู่นั้นนะคะเรียกได้ว่ามีหัวข้อในการสนทนา ที่เกี่ยวข้องกับชื่อของอ๋าวรุ่ยเผิงนะคะบนโต้อินอย่างเงี้ยก็วัดทะลุกันเลย 9.5 พันล้านอย่างรวดเร็วเลยนะคะแล้วก็มีแฟนๆบนเวยปอของเขาเพิ่มขึ้นแบบ1ล้านภายในเวลาแต่ละสัปดาห์นะคะก็เพิ่มขึ้น1ทีละล้านทีละล้านก็วงการบันเทิงก็เริ่มตระหนักถึงศักยภาพแล้วก็มูลค่าทางการตลาดของคุณอ๋าวรุ่ยเผิงแล้วก็เริ่มมีนะคะแบรนด์ใหญ่ๆเข้ามานะคะมาร่วมมือกันกับเขาแบบให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็น ambassador ให้ด้วยนะคะก็รอข่าวๆเนาะว่าจะมีแบรนด์ high-end ในอนาคตนะคะเข้ามาหรือเปล่า ทรงของคุณอ๋าวรุ่ยเผิงเนี่ยจะมีความเงาเงาของคุณเติ้งหลุนอยู่นะคะแล้วก็จริงๆเขาหล่อแบบมีสไตล์เป็นของตัวเองเพียงแต่ว่าถ้าเราจะมองว่าเขามีเงาของดาราซูเปอร์สตาร์ที่เคยอยู่ในวงการบันเทิงหรือเปล่าก็ต้องบอกว่ามีนะก็มีเงาเงาของเติ้งหลุนแล้วก็มีเงาเงาของหูเกอร์ด้วยคุณหูเกอร์ด้วยนะคะก็ถือได้ว่ารวมๆแล้วก็เป็นความหล่อในแบบฉบับของอ๋าวรุ่ยเผิงนั่นเองค่ะก็แม้ว่านะคะเขานั้นจะถือได้ว่าเป็น ดาวเด่นต้องเรียกว่าเขาอยู่ในช่วงของดาวเด่นหน้าใหม่ในวงการบันเทิงจีนนะคะเขาเองเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าก็ยังคงไม่ลืมเหตุการณ์ที่เขาผ่านมาอะไรประมาณนี้นะคะก็คือแน่นอนในวงการนี้มันก็จะต้องมีการแบบคนที่มาจาก background ดีๆหรืออะไรเงี้ยก็จะได้ไม่ถูกมองข้าม ส่วนคนที่แบบเหมือนธรรมดาจากเขาอะไรเงี้ยเหมือนอ๋าวรุ่ยเผิงก็จะโดนมองข้ามในช่วงแรกไปเรื่อยๆ กว่าที่จะได้รับการไว้วางใจให้รับบทบาทในโปรเจกต์ดีๆนะคะ มีส่วนร่วมกับรุ่นพี่ในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยก็ใช้เขาเรียกว่าใช้ความพยายามพอสมควรในการจัด cast แล้วก็การฝึกฝนตัวเองนะคะ แล้วก็เขาเคยไปร่วมรายการวาไรตี้รายการหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถจะดู character ของความเป็นตัวของตัวศิลปินได้จากการออกรายการวาไรตี้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งรายการวาไรตี้ในครั้งนั้นนะคะ ก็จะได้เห็นว่าอ๋าวรุ่ยเผิงนั้นมักจะนั่งเงียบๆค่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจโลกภายนอกอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าพิธีกรถามเขาเนี่ยอย่างเช่นอย่างตี้ถามเขาเกี่ยวกับแผนเกษียณในอีก 30 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยว่าจะทำอะไรอะไรมีไหมนะคะ ทางด้านอ๋าวรุ่ยเผิงก็บอกว่าเนี่ยเขาก็มีแผนอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ แม้จะพูดเพียงไม่กี่คำนะคะ แต่ว่าทีมงานรายการก็ดูเหมือนจะแบบไม่ถามอะไรเขาเพิ่มแล้ว แล้วก็สุดท้ายเหมือนกับแบบวาไรตี้นั้นก็จะเพิกเฉยต่อคุณอ๋าวรุ่ยเผิงไปอะไรประมาณนี้แต่ว่าจะไปพูดคุยกับเกาหันวี่กับหลี่เฉียซินมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีคนจับประเด็นกันว่าเอ๊ะอีกแล้วเนาะทำไมผู้ที่โดนมองข้ามจะเป็นอ๋าวรุ่ยเผิงอยู่ตลอดเลยนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการถูกละเลยแล้วก็เลือกปฏิบัติเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งกฎเกณฑ์นี้นะคะ มันก็ยังคงเป็นกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้มีจารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ว่าทุกคนก็จะรู้ดีอะไรประมาณนี้คำว่ากฎเกณฑ์ก็หมายความว่าถ้ามาจากแบบเขาเรียกอะไรล่ะ ถ้าโดดเด่นเนาะมีเรื่องราวของทรัพยากรหนุนหลังเยอะๆเนี่ยก็จะได้รับการพูดคุยสัมภาษณ์ airtime อะไรเยอะๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้รับการผลักดันอะไรใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ย คือเหมือนโดนเพิกเฉยไปนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะจุดนั้นเนี่ยคุณอ๋าวรุ่ยเผิงก็ไม่ยอมแพ้นะคะ อาจจะเป็นที่เขานั้นยังรู้สึกว่าตัวเองยังมีชื่อเสียงไม่พอ ก็ทำให้ไม่มีใครอยากจะมาพูดคุยหรือว่าสัมภาษณ์เขามากนักในรายการที่เขาไปออก ดังนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เขาก็ทุ่มเทอย่างหนักเลยนะคะ ก็แสดงนะ แสดงซีรีส์แล้วก็นั่นแหละไม่เกี่ยงบทนะคะ ถึงแม้ว่าเบื้องหลังของรายการวาไรตี้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในตอนนั้น เพราะว่ามันก็เสร็จไปแล้ว อย่างไรก็ตามเขาก็เลือกมาแสดงศักยภาพ แล้วก็ผลงานอันโดดเด่นหน้าจอผ่านทางซีรีส์นั่นเองนะคะ ซึ่งคอนเซปต์นะคะของคุณอ๋าวรุ่ยเผิงเนี่ยก็คือว่าในวงการบันเทิงนั้นคือเขาไม่ได้มีพรสวรรค์มาก่อน อันนี้เป็นพรแสวงอย่างล้วนๆเลยนะคะ มาจากการกระทำแล้วก็การสู้การฝึกฝนของเขาค่ะ แน่นอนนะคะ นอกจากจะต้องสู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เข้ากับวงการบันเทิงแล้วเนี่ยเขาเองนะคะก็ต้องรับกับกฎเกณฑ์ของวงการซึ่งมันมีอยู่แล้วก่อนให้ได้นั่นก็คือมันก็จะมีคนที่มาจากครอบครัวเทพๆเนาะแล้วก็กับ ตัวเองซึ่งเป็นเหมือนมนุษย์เดินดินธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนาะก็ในเวทีนี้วงการบันเทิงมันก็เป็นเวทีที่ทำให้มีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องต่อสู้กันไปนะคะเรื่องเงินทองเศรษฐกิจฐานะมันสร้างได้แล้วก็เรื่องราวของรางวัลอะไรต่างๆมันก็ต้องเป็นการแสดงผลงานออกมานะคะแล้วก็สิ่งที่แบบตัวเขาเองพัฒนามากๆคือรูปร่างของเขาเนาะเขาก็เจอจากที่เขาก็ไม่ได้อ้วนนะแต่เขาก็ฟิตร่างกายนะคะเพื่อเน้นย้ำถึง ตัวละครที่เขาจะไปแสดงเพื่อให้มันมีความเขาเรียกว่ามีความเข้ากันได้ดีนะคะจะเป็นพระเอกจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็ต้องไม่มีไอตัวที่เป็นพุงย้วยๆหรืออะไรอย่างงี้ก็ตามเขาลดน้ำหนักของเขาร่องแก้มอะไรของเขาเขาก็ดูแลผิวพรรณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็มีซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งนะคะซึ่งในขณะที่ถ่ายทำเนี่ยทางด้านคุณอ๋าวรุ่ยเผิงเองจะต้องเข้ารับการผ่าตัดลิ้นด้วยนะคะเพื่อที่จะเขาบอกว่าปรับปรุงการออกเสียงนั่นเองค่ะเพื่อนๆซึ่งเขาก็เข้ารับการผ่าตัดเช่นเดียวกันแล้วก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทสุดกำลังเลยนะคะเรียกได้ว่ารายละเอียดต่างๆคืออาจจะเป็นคำแนะนำของคุณหมอหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะเขาบอกว่าเสียงของคุณอ๋าวรุ่ยเผิงเสียงจริงๆเนี่ยคือเป็นเสียงของพระเจ้าเลยนะคือเสียงเพราะมากเลยนะคะ <laughs> เขาว่ากันอย่างนั้นนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นข้อมูลมาจากเนี่ยแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนนะคะก็ยินดีกับคุณอ๋าวรุ่ยเผิงด้วยซึ่งก็มาถึงวันนี้แล้วจริงๆก็ใช้เวลาไม่นานแต่ว่าคำว่าใช้เวลาไม่นานมันก็ต้องต่อสู้เนาะโอ้เสียหยาดเหงื่อแรงงานนะคะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องรับให้ได้กับสภาวะที่กดดันแต่ว่าที่สำคัญก็คือพวกเราก็มองแล้วแหละคุณอ๋าวรุ่ยเผิงก็ต้องเหมือนกับแบบ มีอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ทำเงินทำทองได้และตัวเขาเองก็มีทรัพยากรที่เขาเรียกว่ารูปร่างหน้าตาพร้อมอยู่แล้วนะคะเพียงแค่ต้องการ investor หรือว่าผู้ที่มั่นใจไว้วางใจในการที่จะให้เขามาเป็นพระเอกหรือว่ามาร่วมโปรเจกต์เท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะเสียงรบกวนจากภายนอกนะคะเรื่องชนชั้นเรื่องอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จางหายไปเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันภาษามันคือพูดกันด้วยเงินง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ารวยแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นไปแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะอ๋าวรุ่ยเผิงสู้ๆค่ะเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะ ผู้ทรงอิทธิพลนะคะอย่างอ๋าวรุ่ยเผิงในอนาคตเนาะอย่างอีกประมาณสัก3ปีหรืออะไรก็ว่าไปนะคะยังคงแบบอยู่ได้ในวงการบันเทิงอย่างดีเพราะว่าโอ้โหรูปร่างหน้าตาดีมากแล้วก็ทักษะการแสดงโดยเฉพาะในเรื่องนี้นะคะบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณเพื่อนๆเห็นการแสดงสายตาแล้วก็การเขาเรียกว่ากระบวนท่าในการไล่ลำเพลงทวนอะไรของเขาไหมคือเขาฝึกซ้อมมาอย่างดีนะคะก็ถือได้ว่าเขาเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งซึ่งน่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วเราก็ต้องการเนี่ยแหละคนที่เขามีความตั้งใจจริงการสู้ชีวิตนะคะแบบสุดๆแบบนี้แล้วก็ทำได้ดีโดยที่ไม่หลงไม่เหลิงอะไรเงี้ยนะคะก็ควรค่าแก่การสนับสนุนนั่นเองค่ะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ